ไปที่รัฐสภานะคะไปดูการทำงานของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งณขณะนี้ก็พิจารณารัฐธรรมนูญเกิน 120 มาตราแล้ว วันนี้ค่ะก็ยังคงเดินหน้าพิจารณาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจรัฐนะคะ ไปติดตามกับคุณเพ็ญพรพิพัฒน์โนไทยมีรายงานสดเข้ามาค่ะ
ค่ะคุณธีรวัฒน์คุณลลิตาคะวันนี้ก็จะพิจารณาว่าด้วยเรื่องของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนค่ะที่ต้องมีสัดส่วนที่เหมาะสมและวาระการดำรงตำแหน่ง 5 ปี หลังจากวันนี้ที่ประชุมกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้กำหนดให้มีคณะกรรมการดำเนินการจัดการเลือกตั้งภายใต้การควบคุมของกกต.และกำหนดให้รัฐสภามีอำนาจถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยใช้มติมากกว่ากึ่งหนึ่งและปรับจำนวนคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจากเดิมกำหนดไว้ 10 คนเป็น 9 คนรวมตำแหน่งประธานกรรมการมีวาระดำรงตำแหน่ง 9 ปีเพียงวาระเดียวพร้อมกำหนดให้วุฒิสภามีอำนาจลงมติให้กรรมการปปช.พ้นจากตำแหน่งด้วยคะแนนไม่น้อยกว่า 3 ใน 4 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด ส่วนการประชุมวันนี้นะคะกรรมาธิการยกร่างเริ่มพิจารณาเรื่องของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนจำนวน 7 คนวาระการดำรงตำแหน่ง 5 ปีที่มีสัดส่วนของชายหญิงที่เหมาะสมและใช้องค์ประกอบของกรรมการสรรหาเช่นเดียวกับกรรมการสรรหากกต.โดยมีกรรมาธิการเสนอให้ปรับองค์ประกอบที่ต่างกันโดยจะต้องมีความรู้ความสามารถเป็นที่ยอมรับและมาจากการแนะนำของรัฐสภาเช่นเดิม ค่ะในวันนี้นะคะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็จะพิจารณาในหมวดว่าด้วยของการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐให้แล้วเสร็จทั้งหมดค่ะคุณธีรวัฒน์คุณลลิตาคะ